สวัสดีครับ ผมมาจากร้านรถมอเตอร์ไซค์ Honda World Speed นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ keyless นะครับของรถรุ่น PCX 160 นะครับ ABS นะครับ keyless จะมีให้ 1 ชุดนะครับ มาพร้อมตัว Emergency Key 2 อันนะครับ กับโค้ดฉุกเฉินนะครับ เมื่อเวลา Emergency Key มันสูญหายนะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าแยกเก็บเอาไว้ก็คือตัว Emergency Key 1 อัน คู่กับโค้ดฉุกเฉินเก็บไว้ที่บ้านเลยนะครับ เมื่อเวลา Emergency Key นะครับ ไม่ใช่ครับ เวลารีโมทสูญหายนะครับนำ Emergency Key ที่ให้เก็บเอาไว้นะครับ พร้อมกับโค้ดฉุกเฉินมาที่ศูนย์บริการ เพื่อทำการเซตรีโมทขึ้นมาใหม่นะครับ หรือ เราอยากจะไม่ยกรถมาก็ได้ ว่างๆ ถ้ามันยังไม่หายนะครับ ขี่มาที่ศูนย์บริการใกล้ที่สุดนำ รถกับตัว Emergency Key หรือว่าตัว keyless ตัวนี้มาด้วย เพื่อทำการเซตรีโมทขึ้นมาใหม่มา Copy นะครับ ก็จะมีไว้สำหรับสำรอง 1 ตัว นะครับ keyless จะมีทั้งหมด 2 ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกนะครับ มันจะมีรูปกุญแจ นะครับ ก็คือไว้สำหรับล็อกรถ ปุ่มด้านล่างนะครับ เวลาเราเดินเข้าใกล้ตัวรถนะครับ ดันลูกบิดเข้าไปนะครับ ตัวสัญญาณ keyless นะครับ มันก็จะเข้ามาที่ตัวรถนะครับ สามารถควบคุมลูกบิดตัวนี้ได้ทันทีนะครับ ลูกบิดตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนกุญแจที่ไม่สามารถดึงออกได้ เวลาเราล็อกคอหักคอของตัวรถไปด้านไหนก็ได้ซ้ายขวานะครับ บิดลูกบิดตัวนี้ทวนเข็มนาฬิกามาที่ลูกแม่กุญแจ โดยใช้การดันแช่เข้าไปแล้วบิด ในลักษณะนี้นะครับ แล้วค่อยเดินออกห่างจากตัวรถไปเลยก็ได้ อันนี้คือวิธีแรก วิธีที่2นะครับ เราจะล็อกที่ตัว keyless เลยก็ได้ เห็นรูปกุญแจไหมครับ ปุ่มด้านล่างนะครับ ให้กดแช่ไว้สังเกตไฟด้านบน มันจะกระพริบเปลี่ยนสี จากสีแดงกลับคืนสู่สีเขียวแล้วยกนิ้วออก จะโทษทีครับ จากสีเขียวกลับคืนสู่สีแดงแล้วยกนิ้วออกนะครับ ในลักษณะนี้อันนี้คือการล็อกแล้วนะครับรีโมทเข้าใกล้ตัวรถยังไง ลูกบิดตัวนี้ก็จะบิดไม่ได้นะครับ ตัวนี้อันนี้คือการล็อกแบบที่2นะครับ วิธีจะปลดล็อกนะครับ เราจำไม่ได้ว่าใช้เดินเข้าเดินออกเอา หรือว่าล็อก ที่ตัว keyless ไว้ ให้กดเช็คดูก่อนหนึ่งครั้งที่ตัวรูปกุญแจปุ่มด้านล่างนะครับ สังเกตไฟด้านบนนะครับ ถ้ากระพริบเป็นสีแดงแปลว่าเราตัดสัญญาณที่ keyless ไว้ หรือว่าล็อกที่ keyless ไว้ ให้เปลี่ยนคือกดแช่ไว้เหมือนเดิม จากสีแดงกลับคืนสู่สีเขียวแล้วยกนิ้วออกนะครับ อันนี้คือการปลดล็อกเหมือนกัน เดินเข้าใกล้ตัวรถนะครับ ให้ดันลูกบิดเข้าไป สัญญาณตัว keyless ก็จะเข้ามาที่ตัวรถนะครับ ก็จะมีสัญญาณรูปกุญแจโชว์ขึ้นมานะครับ เวลาเราจะปลดล็อกคอให้ดันแช่เหมือนเดิมนะครับกลับคืนสู่เลขศูนย์เพื่อปลดล็อกคอนะครับ อันนี้คือปลดล็อกคอแล้วนะครับ เปิดเบาะคำว่า sit นะครับ ระหว่างเลขศูนย์กับเลข1หรือว่าตัว i เลขศูนย์กับตัว i นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ ก็จะมีคำว่า sit หรือว่าลูกศรอยู่ตรงกลางนะครับ ให้เราเลื่อนได้เลย ถ้าตัวลูกกุญแจที่หน้าปัดโชว์อยู่นะครับ สามารถเลื่อนไปที่คำว่า sit ได้เลย กดด้านข้างคำว่า sit ควบคู่ อันนี้คือการเปิดเบาะนะครับ อันนี้คือการเปิดเบาะ ด้านบน เป็นเปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อจะเติมน้ำมัน น้ำมันเป็นแก๊สโซฮอล์9195 E20 ได้เลยนะครับ ยกเว้น E85 นะครับ ตัวนี้เมื่อออกรถออกไปเราจะเติมให้ประมาณ 1 ลิตรนะครับ ถ้าลูกค้าสามารถเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ปิดก็กดธรรมดานะครับต่อไปนะครับ การสตาร์ทเครื่องนะครับ สัญญาณลูกกุญแจที่หน้าปัดดับไปให้ดันลูกบิดเข้าไปก่อน เพื่อค้นหาสัญญาณนะครับ พอสัญญาณมันโชว์ขึ้นมา สามารถบิดสตาร์ทก็คือเลข1นะครับ อันนี้หน้าปัดโชว์พร้อมสตาร์ทนะครับ ระบบไฟ engine 2 วินาทีดับนะครับ ผมเปิดให้ดูอีกทีนะ 2 วินาทีดับ อย่างนี้คือระบบปกตินะครับ ถ้าบิดปกติมันจะกระพริบโชว์ให้เห็นเลยนะครับ เป็นโค้ดบอกนะครับ รถรุ่นนี้กำเบรกนะครับทางด้านซ้ายมือเท่านั้นเมื่อเวลาสตาร์ทกำให้ลึกๆ เอาขาตั้งข้างขึ้นนะครับ กดสวิตช์สตาร์ทตัวนี้ อันนี้คือการสตาร์ทนะครับผมดับก่อนฝั่งนี้ก็เป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ไฟสูงไฟต่ำตามปกติของมอเตอร์ไซค์ทั่วไปอยู่แล้ว ฝั่งขวามือนะครับ ก็มีอะไรบ้างสวิตช์สตาร์ทสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ ระบบหยุดรถอัตโนมัตินะครับ ระบบหยุดรถอัตโนมัตินะครับ สวิตช์ถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้ เมื่อเวลาเราจอดรถอยู่เฉยๆล้อหยุด 3 วินาที เครื่องยนต์จะดับเองอัตโนมัตินะครับ เมื่อเวลาออกตัวเราแค่บิดคันเร่งเบาๆ เครื่องยนต์ติดขึ้นมาเองอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ลูกค้าบางคนจะไม่ชอบนะครับ ระบบนี้นะครับ ไม่อยากให้เครื่องยนต์มันดับเมื่อเวลาเราจอดอยู่เฉยๆเขาก็จะ off มันนะครับคำว่า off ก็คือจะอยู่ที่ด้านบนนะครับ เครื่องยนต์มันก็จะเดินเบาหรือว่าจะติดอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ดับเมื่อเวลาเราจอดนะครับตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์อะไรมั่งนะครับ ที่หน้าปัด หน้าปัดก็จะมีระบบ ABS นะครับที่โชว์ขึ้นมา Traction Control นะครับเมื่อเวลารถขับเคลื่อนออกไป 2 ตัวนี้ต้องดับนะครับ ถ้าไม่ดับอาจจะมีผิดปกติขึ้นมานะครับ Traction Control ป้องกันการล้อลื่นไถลเมื่อเวลามีน้ำขังบนท้องถนนนะครับ สามารถปิดหรือเปิดก็ได้ ถ้าเราอยากจะปิดนะครับ ให้เลื่อนปุ่ม select ตัวนี้นะครับ ไปที่เมนูคำว่า HSTC นะครับ เป็นการจะปิด traction control ให้เรากดคำว่าเซตตัวนี้ค้างไว้ ตัว T มันก็จะโชว์ขึ้นมาแล้วจะมีขีดค่านะครับ ใช้ต่อเมื่ออ่ะไม่ใช่ใช้ปิดต่อเมื่อลูกค้าวิ่งในทางที่มันต้องการให้ล้อหลังมันตะกุย เราสามารถปิดมันได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเปิดเราสามารถกดแช่ไว้เหมือนเดิม มันก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ ฝั่งนี้ก็มีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ความร้อนแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ น้ำมันนะครับหน้าปัดก็จะมีแจ้งเตือนเกี่ยวกับน้ำมันความเร็วเวลานะครับ ตัวนี้ PCX ก็จะมีประมาณนี้เมื่อเวลาการใช้งานนะครับเรื่องลมยางนะครับ เราสามารถดูที่ใต้เบาะได้นะครับ ก็จะมีบอกว่าลมยางนะครับ เราอยากขับคนเดียวนะครับ สามารถเติมยางที่ 29 ยางหน้า ยางหลังประมาณ 36 นะครับ อันนี้ขับเมื่อมีผู้ซ้อนท้ายเมื่อมีผู้ซ้อนท้ายนะครับ ก็ยางหน้า 29 ยางหลัง 36 เมื่อขับคนเดียวเราสามารถเติมลมยางได้ก็คือ 29 33 นะครับ ตามมาตรฐานทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับมาเกี่ยวกับการรับประกันนะครับ ตัวนี้เป็นสมุดรับประกันนะครับ ก็จะมีการรับประกันชิ้นส่วนทั้งคันเลย 3 ปี 30,000 กิโลเมตรนะครับ ระบบหัวฉีดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ 5 ปี 50,000 กิโลเมตร พยายามเข้าเช็คตามระยะที่ Honda กำหนดนะครับ ไม่งั้นสิ้นสุดในการรับประกัน รถมีปัญหาอะไรเอาเข้าตรวจเช็คนะครับ ถ้าตรวจเช็คแล้วมันบกพร่องจากโรงงานการผลิตเราเคลมให้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แต่เข้าเช็คระยะตามระยะไหนนะครับ เปิดไปเลยนะครับ ในสมุดรับประกัน มันก็จะมีตารางบอกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักครู่นะครับ นี่เปิดไปที่หน้า 16 ถ้าเป็น PCX จะเป็นหน้าที่ 16 นะครับ เริ่มต้นการเช็คระยะจะมีตารางอยู่ด้านบนนะครับ ตารางบอกระยะกิโล เริ่มต้น 1,000 กิโลเมตรแรก หรือว่า 1 เดือนแรก และครั้งต่อๆไปทุกๆ 6,000 โล หรือว่าทุกๆ 6 เดือนนะครับ ตามระยะด้านบนเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นสมุดรับประกันนะครับอย่างอื่นนะครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ โทรมาสอบถามกันได้ที่ศูนย์ Honda World Speed นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ